คนถ้าบางคนนี้เขายังลังเลหรือเขาไม่เข้าใจเขาก็คิดว่าเราโม้เป็นตัวแทนเป็นนายหน้าขายอะไรหรือ
ค่ะ
เราห่วงสุขภาพไว้ก่อนใช่ไหมเราเอา
เปล่าอย่างนี้แหละ
ใช่ค่ะ
ดวงตาเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมเราเอาดวงตาเราปลอดภัยไว้ก่อน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ไอ้เรื่องเงินทองน่ะไม่เท่าไม่ใช่ไหมตราบใดที่เรายังหาได้น่ะ
ใช่ค่ะคุณพี่พูดถูกมาก <chuckles>
เออใช่จริงๆตราบใดที่เงินทองนี่เออเรายังโอกาสที่เรายังหาได้แต่ดวงตานี่มันจะไม่ได้แล้วเราจะหาหาแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้แล้วถ้าเราสูญเสียไปเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเหมือนกับสนิทเลย
ค่ะ
อยู่ในโลกมืดเลย
ก็รู้สึกแสบตาแล้วก็มีน้ำตาไหล แต่พอดีก็ได้มีผู้มาแนะนำเกี่ยวกับตัวยาคอนแทคลองลองกินเองสามารถสัมผัสได้นะครับ
ค่ะ
กินสองเม็ดแรกจะมีความรู้สึกว่าสบายตาไม่ความแสบในไอ้ตานี่รู้สึกว่าจะลดลงลดลงมาก
อือฮึ อ๋อค่ะ อืม อืมค่ะ
ความพร่ามัวของสายตานี่ก็
ดีขึ้น
ก็ก็ดีขึ้นนะมองชัดเจน
มองเห็นชัดขึ้นอ๋อค่ะประทับใจมากเลยนะคะก็ถ้ามีคะแนนให้ดีคอนแทคสักสิบคะแนนท่านอาจารย์ให้เท่าไหร่คะ
ครับครับผมให้เต็ม
ก็เห็นผลชัดเจนเลยครับที่ว่าเอ่อที่เป็นเหมือนควันขาวๆข้างๆเนี่ยจะมองจะหายไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่าสายตาเราจะมองข้างกว้างขึ้น
ค่ะตอนที่เป็นนะคะคุณป้ามีอาการต้อเนื้อมีอาการยังไงบ้างคะ
มีอาการปวดตาแล้วก็แสบตาน้ำตาไหลตลอดค่ะ
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็เวลานั่งรถอย่างนี้โดนลมก็น้ำตาก็จะไหลแล้วในตาของป้าก็จะเคืองมากเลยค่ะ มันจะแดงสองข้างเลยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ พอไปทานวันแรกก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเคือง พอวันที่สองก็รู้สึกน้ำตาไม่มี น้ำตาไม่ไหลหยุดไหลก็ก็ดีขึ้นค่ะ
อืม แล้วก็ที่สัมผัสว่าอ่าสัมผัสได้ว่าเห็นผลชัดเจนก็ประมาณหกเม็ดใช่ไหมคะที่ทาน
ใช่ค่ะทานไปหกเม็ด
อืม
ก็รู้สึกปกติแล้วก็ดีขึ้นทุกวันนี้ก็ไปไหนมาไหนก็คือ ไม่มันไม่ปวดเหมือนแต่ก่อน ดีใจมากที่ได้มาเจอตัวนี้ เป็นนับว่าเป็นบุญของป้า
ก่อนทานมีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ตาพร่าตามัว มองก็ไม่ค่อยชัดเท่าไรครับ
แล้วเห็นว่ามีน้ำตาออกด้วย
ใช่ ๆ
ประมาณกี่วันคะที่ทานไปแล้วก็สัมผัสได้
ทานไป สองสาม วันนี้แหละ
คือคนที่จะทานดีคอนแทคนะครับ อาการคือตาจะแดงนะครับ
ค่ะ
จะแสบเคืองตานะครับ เวลาขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยน้ำตาไหลตลอดนะครับ เวลาโดนลมนี่ก็แสบเคืองตาตลอดมากเลยครับ ตอนนี้
อืมค่ะก็ตอนที่ส่งครั้งแรกอะค่ะคุณตาจะแดงมากสังเกตว่าตอนนี้ค่ะคุณตามีอาการตาใสขึ้นแล้วอาการที่ตาแดงก็คือหายไปแล้วน้ำตาคะหยุดไหลตั้งแต่สัมผัสได้ที่เอ่อทานประมาณกี่กล่องคะ
คือน้ำตาหยุดไหลประมาณสักสองกล่องอะครับ คือสัมผัสได้เลยว่าโอเคเลยครับดีคอนแทคช่วยได้จริงๆครับ
อืม
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นคลิปนะคะเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ตัว ดี Contact นะคะแล้วสายตามองชัดขึ้นนะคะทุกท่านนะคะเรียกได้ว่ามีความมั่นใจนะคะในสินค้าละแต่วันนี้นะคะพวกจะมาตอกย้ำนะคะผลิตภัณฑ์ตัว ดี Contact ตัวนี้นะคะว่าวิธีการดูของแท้ดูยังไงนะคะมาฟังกันเลยค่ะ ตัว ดี Contact ตัวนี้นะคะเป็นกล่องสีทองนะคะเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะมีอย.แล้วก็จัดจำหน่ายมาแล้ว สิบ ปีค่ะการันตีให้เลยนะคะแล้วบุ๊กนะคะก็เป็นคนที่มีเคสเสียงจากผู้ใช้จริงเยอะมากๆเลยนะคะหากใครที่ได้ติดตามช่องบุ๊กอยู่นะคะก็จะเห็นว่าบุ๊กเป็นคนที่ลงพื้นที่จริงนะคะแล้วก็เสียงนะคะจากผู้ใช้จริงยืนยันนะคะ ดี Contact ดีมากๆนะคะจะช่วยในเรื่องนะคะสายตาพร่ามัวแสบเคืองคันตาน้ำตาไหลนะคะเป็นต้อชนิดต่างๆนะคะวุ้นในตาเสื่อมจอประสาทตาเสื่อมนะคะ ดี Contact นะคะจะช่วยฟื้นฟูอาการเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีนะคะดูจากเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะวันนี้นะคะบุ๊กจะมานะคะแนะนำนะคะว่าก่อนที่เราจะทานผลิตภัณฑ์อะไรเข้าไปในร่างกายเราจำเป็นจะต้องทราบถึงข้อมูลอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยนะคะการดูสินค้าของแท้ของปลอมดูยังไงนะคะท่านหลายๆท่านคงจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะทำไมถึงบอกว่ามีสินค้าปลอมนะคะ เพราะว่านะคะเนื่องจากตัว ดี Contact เนี่ยทานแล้วเห็นผลแล้วโด่งดังมากๆนะคะก็ทำให้นะคะมิจฉาชีพเนี่ยนะคะอยากที่จะทำสินค้าลอกเลียนแบบแล้วก็จะจำหน่ายในราคาที่ถูกกว่านะวันนี้นะคะแนะนำนะคะทุกท่านสังเกตได้เลยนะคะว่าสินค้าตัวไหนเป็นของแท้และของปลอมแต่มั่นใจได้เลยนะคะสั่งกับบุ๊กของแท้แน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะวิธีการสังเกตของแท้ดูอะไรบ้างตัว ดี Contact จะเป็นกล่องสีทองแบบนี้นะคะ สีทองแบบนี้เลยนะคะ สีทองแบบนี้นะคะและจะมีพลาสติกนะคะซีลไว้อย่างแน่นเลยนะคะจะไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นนะคะ อ่าทุกท่านด่านแรกนะคะผ่านไปแล้วนะคะและอีกด่านหนึ่งนะคะและอีกจุดสังเกตจุดหนึ่งนะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะเขาเรียกว่า คิว อาร์ Code นะคะ คิว อาร์ Code สำคัญมากๆในการดูสินค้าของแท้นะคะเพราะว่า คิว อาร์ Code ตัวนี้สามารถเช็คได้เลยเวลาที่เราเอาไปยิงกับทางบริษัทนะคะจะขึ้นและแจ้งเลยว่ารหัสตัวแทนคนไหนนะคะเป็นการเป็นผู้ที่เบิกสินค้าออกจากสำนักงานใหญ่ถ้าสินค้าไม่มีบาร์โค้ดนะคะไม่มีที่มาที่ไปนะคะฟันธงได้เลยนะคะว่าเป็นของปลอมอย่างแน่นอนค่ะในจุดถัดไปนะคะเรามาสังเกตตัวโฮโลแกรมตรงนี้นะคะ จะเป็นโฮโลแกรมกลมๆตรงนี้นะคะซึ่งจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะเขียนว่า D Network นะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัว D Contact ตัวนี้นะคะจะจำหน่ายโดยบริษัท D Network Worldwide สำหรับอย.นะคะจะอยู่ด้านหลังกล่องนะคะเลขอย.ระบุชัดเจนนะคะเราได้รับการยืนยันและรับรองจากอย.ค่ะมั่นใจได้เลยนะคะเป็นสินค้าที่ปลอดภัยนะคะเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะถ้าทุกท่านจะได้มั่นใจด้วยนะคะว่าสั่งซื้อสินค้ากับปุ๊กนะคะยังไงก็ได้ของแท้แน่นอนและได้ของดีไม่หมดอายุด้วยนะคะไม่มีหมดอายุมีล็อตใหม่มาตลอดเลยนะคะจากจุดสังเกตเหล่านี้นะคะก็ทำให้ท่านมั่นใจในระดับหนึ่งนะคะว่าจะได้สินค้าที่ดีและของแท้นะคะปุ๊กจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่นะคะยังไม่เคยทานนะคะให้ตัดสินใจซื้อนะคะมีอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องดูนะคะก็คือตัวแทนจำหน่ายนะคะตัวแทนจำหน่ายที่ถูกต้องนะคะจะต้องได้รับบัตร เอส เอ็ม อย่างนี้ค่ะ บัตร เอส เอ็ม นะคะ นักธุรกิจจะต้องผ่านการอบรมนะคะ หรือว่าเรียกเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน ข้อมูลผลิตภัณฑ์ตัว ดี Contact แล้วก็สามารถที่จะให้คำแนะนำกับลูกค้าได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับใครที่ไม่มีบัตร เอส เอ็ม นะคะ ทุกท่านค่ะต้องซื้อนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ผ่านการอบรมเขาจะให้ข้อมูลลูกค้าท่านได้ยังไงค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะว่าสั่งซื้อสินค้า ดี Contact กับบุ๊กนะคะ ได้สินค้าของแท้แน่นอนนะคะ ดี Contact ค่อนข้างดังดังมากๆนะคะ แล้วก็เป็นสินค้านะคะที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่มีปัญหาสายตา ไม่ว่าจะเป็นสายตาพร่ามัว แสบเคืองคันตา น้ำตาไหล ต้อลม ต้อหิน ต้อกระจกวุ้นในตาเสื่อม จอประสาทตาเสื่อมนะคะ แล้วการฟื้นฟูอะค่ะ จะเห็นผลยังไงนะคะ สามารถที่จะโทรมาติดต่อบุ๊กได้เลยนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์ด้านล่างนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ก่อนที่จะปรับราคา โทรมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตา เพื่อสุขภาพดวงตาที่ดีในทุกๆวัน ยืดระยะเวลาดวงตาของคุณไปอีกนานเท่านาน